ที่เรา แบกฝูงชนมา ออก let's go เตรียมออก ไปวัดจุฬามณีท่านผู้ชม
นั่งสองแถวมานะคะ วัดจุฬามณีก็อยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ ตรงนี้ก็ลงได้เลยนะคะ ถึงแล้ว
วัดจุฬามณี หาซื้อดอกกุหลาบซื้อน้ำแดงไปไหว้นะ เดี๋ยวจะซื้อดอกไม้ดอกกุหลาบสีแดงนะไปไหว้ น่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะสีแดงๆนี่นะ ใครมาก็เข้าวัดจุฬามณี ถึงแล้ววัดจุฬามณีเนาะเมื่อกี้ขึ้น สองแถวมาคนละ10 บาทโอ้มีที่จอดรถด้วยนะ เนี่ยมีทางเข้าวัดเนาะ มีที่จอดรถเยอะแยะมากมายเลย นะ ใครมาฝากรถ40 บาทนะที่จอดฟรีฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นที่จอดรถจุฬามณีนะ ถ้าเกิดรับฝากก็40 บาท
ตอนจุดธูปถ่ายให้หน่อยนะ
เข้าฝั่งด้านนี้โอ้ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้ Rungfa ก็อยู่ที่วัดจุฬามณีเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปกราบสักการะขอพร ท้าวเวสสุวรรณกันนะ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปเที่ยววัดจุฬามณีอยู่ที่สมุทรสงครามนะคะ เปิดให้เข้าชมตั้งแต่เวลา 8 โมงจนถึง 17.00 น.นะคะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปในวัดกันดีกว่า การเดินทางของเราในวันนี้นะคะ ก็ขึ้นรถไฟมาจากสถานีบ้านแหลมนะคะ มาลงที่แม่กลอง จากนั้นก็ขึ้นรถสองแถวสีฟ้ามานะคะ ในราคา 10 บาทนะคะ หรือถ้าตรงมาจากตัวเมืองสมุทรสงครามนะคะ ให้ใช้เส้นทางถนนหมายเลข 35 บ้านแพสมุทรสงคราม พอเลยทางแยกก็ให้ตรงเข้าอำเภออัมพวาไปประมาณสัก 200 เมตร จากนั้นข้ามสะพานข้ามคลองอัมพวาแล้วก็เลี้ยวขวา ขับตรงไปอีกประมาณ 1 กิโลเมตร ก็จะถึงตัววัดจุฬามณีแล้วค่ะ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมากราบขอพรท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะ ตามความเชื่อเรื่องของพระพุทธศาสนา ซึ่งวัดจุฬามณีก็ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงเรื่องวัตถุมงคลมากมายอีกด้วยนะคะ สามารถเช่าวัตถุมงคลบูชาเพื่อเสริมสร้างสิริมงคลกันได้เลยนะคะ ซึ่งเป็นวัดสวยๆใกล้กรุงเทพที่สวยและอลังการมากจริงๆ ขอบอกเลยนะว่าถ้าพลาดวัดนี้แล้วต้องเสียใจไปอย่างแน่นอนเลยนะคะ สถานที่สำคัญภายในวัดจุฬามณีนะคะ ถ้าใครได้มาวัดนี้ก็จะต้องไม่พลาดสิ่งที่น่าสนใจทั้งหมด 3 สิ่งนี้ด้วยกันนะคะ นั่นก็คือสังขารที่ไม่เน่าเปื่อยของหลวงพ่อเนื่องโกวิทอดีตเจ้าอาวาสที่ใครเคยไปเยือนก็ต้องไปสักการะกันค่ะ 2. ความสวยงามของโบสถ์จตุรมุขหินอ่อนที่มีขนาดกว้าง 40 เมตร ยาว 80 เมตร พื้นที่โบสถ์จะปูด้วยหยกสีเขียว จากเมืองการาจีประเทศปากีสถานค่ะ 3. คือ องค์ท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวเวสสุวรรณที่ตามความเชื่อของพุทธศาสนา วัดจุฬามณีหนึ่งในวัดเก่าแก่ที่มีประวัติความเป็นมาหลายร้อยปีของจังหวัดสมุทรสงครามนะถูกพูดถึงอย่างมากในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเนื่องจากคนไทยจำนวนมากนิยมเดินทางไปไหว้สักการะท้าวเวสสุวรรณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัด เพื่อขอพรเรื่องต่างๆ ตามความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ประวัติความเป็นมาของวัดยาวนานมากกว่า 300 ปีนะคะ สันนิษฐานว่าวัดจุฬามณีสร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองแห่งกรุงศรีอยุธยา เดิมชื่อเรียกว่าวัดแม่เจ้าทิพย์หรือวัดแม่ย่าเจ้าทิพย์โดยเป็นการเรียกตามชื่อของท่านทิพย์ซึ่งเป็นชื่อของผู้อุปถัมภ์และผู้ปฏิสังขรณ์วัดในช่วงเวลานั้นๆ วัดจุฬามณีสร้างขึ้นราวปีพ.ศ. 2172 ถึง 2190 ผู้สร้างคือท้าวแก้วผลึกธิดาของท่านพาย นายตลาดบางช้างผู้ที่ทำหน้าที่เก็บภาษีอากร ในอดีตวัดจุฬามณีเคยเป็นสถานที่ตั้งโรงเรียนสอนหนังสือภาษาไทยและภาษาขอม แต่ภายหลังการมรณภาพของเจ้าอาวาสพระท่านอธิการเนียมในพ.ศ. 2459 วัดแห่งนี้มีการจำพรรษาไม่กี่รูป สภาพวัดค่อนข้างร้างและก็เสื่อมโทรมจนกระทั่งกำนันบางช้างได้ขออาราธนาพระอาจารย์แช่มโสภัสซึ่งจำพรรษาอยู่ณวัดบางกระพร้อมตำบลอัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม มาเป็นเจ้าอาวาสที่วัดจุฬามณี โดยมีการบูรณะวัดและปรับปรุงไม่ให้เสื่อมโทรมพร้อมทั้งปลูกสร้างอาคารศาลาการเปลี่ยนแห่งใหม่ จึงทำให้วัดจุฬามณีกลับมารุ่งเรืองอีกท้าวเวสสุวรรณเชื่อว่าท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพแห่งอสูรที่คอยปกปักรักษาโลกมนุษย์ และคุ้มครองให้พ้นจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงสำหรับรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณที่ตั้งอยู่ภายในวัดจุฬามณีมีทั้งหมด 4 ปางดังนี้ ปางจตุมหาราช รูปกายสีเขียวดำซึ่งเชื่อว่าช่วยอำนวยพรคุ้มครองชีวิตจากสิ่งชั่วร้าย ปรางพรหมมาสุติเทพ รูปกายสีทองเชื่อว่าช่วยอำนวยพรเรื่องโชคลาภเงินทอง ปางเทพบุตรสุติเทพ รูปกายสีทองเชื่อว่าช่วยอำนวยพรให้พบแต่ความสมปรารถนาชีวิตและคู่ครอง ปางมนุษย์ รูปกายมนุษย์ เชื่อว่าช่วยอำนวยพรให้ประสบความสำเร็จในการคิดทำงานสิ่งใดก็ให้ขอให้ราบรื่นที่มาของท้าวเวสสุวรรณของวัดจุฬามณีนี้นะคะ หลวงพ่อเจ้าอาวาสคนปัจจุบันนะคะ เคยฝันเห็นท่านท้าวเวสสุวรรณพาเที่ยวชมยมโลก ซึ่งหลวงพ่อได้ตั้งสัจจะกับท่านว่าเมื่อกลับสู่โลกมนุษย์จะตั้งรูปปั้นของท้าวเวสสุวรรณภายในวัดจึงกลายเป็นที่มาของท้าวเวสสุวรรณแห่งวัดจุฬามณี ที่มีผู้คนไปกราบไหว้ด้วยสวดเก้าจบ ปัดเป่าสิ่งอัปมงคล บันดาลโชคลาภ
วันนี้เขาจะมา อยากจะขอให้ช่อง YouTube ของ Rungfa พาเที่ยวเฮงๆรวยๆปังๆ เลขที่ออกป้า ไหน เลขอะไรเอ่ย นี่ได้เลขหนึ่งเหรอนี่เลขอะไรเนี่ยเลขอะไรเลข51เหรอโอ้ตายแล้ว ใส่อันนี้นักลุ้นหวยเนี่ยตัวเต็งเนี่ย ลุ้นรอเลขอยู่ ขอ3ตัวใช่ไหม อันนี้ได้เยอะมากเลยได้หลายตัวเลย ใครได้เลขไหนก็ดูเองนะจ๊ะ วันนี้คนมาเยอะมากเลยดูดิ โอ้ คนมาวัดจุฬามณีเยอะมากเลยวันนี้โอ้โหวันนี้เป็นวันเสาร์นะ คนเยอะนิดนึง ใครที่ไม่ได้มาก็เข้ามาดูในคลิปของ Rungfa พาเที่ยวนะจ๊ะ ท้าวเวสสุวรรณ ไม้เสียงเซียมซีทำไมมันใหญ่แท้ ไหว้เยอะมากเลยท้าวเวสสุวรรณ โอ้ พอไหว้เสร็จก็ มีลอตเตอรี่ขายเพียบเลยฝั่งซ้ายมือ นะ ธูปตัวเลขแพ็คละ100ถ้าเกิดแท่งหนึ่งก็20 บาทนะ นักแสวงบุญทั้งหลายเลย ดอกไม้พานละ50คู่ละ100มีกระเป๋าปู่ท้าวเวสสุวรรณขายอยู่นะใบละ200 ธูปตัวเลขแท่งละ20 บาท นี่กำลังจะหล่อพระไหมเนี่ย กำลังจะหล่อพระ ตรงนี้โรงทาน ไปเดี๋ยวพาท่านผู้ชมจะไปกราบหลวงพ่อเนื่องกันนะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดจุฬามณีเนาะ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมากราบหลวงพ่อเนื่อง
วัดจุฬามณีมีจุดที่เปิดให้ผู้มีจิตศรัทธาและประชาชนทั่วไป ได้เข้าไปไหว้สักการะหลายจุดด้วยกันนะคะสำหรับจุดที่ผู้คนนิยมไปกราบไหว้ขอพรได้แก่ สังขารหลวงพ่อเนื่องโกวิท ท่านเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดัง ลูกศิษย์ของหลวงพ่อแช่ม อดีตเจ้าอาวาสวัดจุฬามณี ที่แม้นจะมรณภาพไปแล้ว แต่สังขารไม่เน่าเปื่อย ปัจจุบันสังขารถูกบรรจุไว้ในโลงแก้วบนศาลาการประเรียนของวัดจุฬามณี มีผู้คนไปกราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
อธิษฐานเสร็จแล้วก็จะจับคูปอง
เลข3เลข0นี่เลขอะไรนะดาว 8308
พาทุกท่านมากราบสักการะขอพรไหว้ หลวงพ่อเนื่องเนาะ สักการะ สรีระหลวงพ่อเนื่องนะ ท่าน ใครเห็นโชคลาภนะใครเห็นก็ขอให้มีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆทุกคนนะเนาะ ถ้าเกิดใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีสาระก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Rungfa พาเที่ยวด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะกลับแล้วเนาะ วัวเห็นแก่หญ้า ขี้ข้าเห็นแก่ นี่ ที่วัดจุฬามณีเขามีโรงทานด้วยนะ ขนมจีน2ถ้วยค่ะ กำลังหล่อพระอยู่ โอ้สาธุสาธุ โรงทานนะขนมจีนแกงเขียวหวาน น่าทานมากมาท่านผู้ชม มาทานขนมจีนแกงเขียวหวานกันท่านผู้ชมเนาะ มาไหว้พระขอพรที่วัดจุฬามณีเขามีโรงทานด้วยนะ เอาขนมจีนมากินก่อนเดี๋ยวค่อยกลับบ้านเนาะ อิ่มบุญแล้วก็อิ่มใจแล้วก็อิ่มท้องด้วย
ขอให้ได้โชคลาภยืนยาวเส้น
อร่อยอ่ะ อร่อยจริง อากาศก็จะร้อนนิดนึงเนาะถ้าเกิดใครไม่ได้เอาหมวกเอาร่มมาก็อย่าลืมไปซื้อข้างหน้านะ เนี่ย Rungfa ซื้อใบละ25 บาทเป็นไงเก๋ไก่สไลเดอร์ไหม กันแดด มาขอตัวทานขนมจีนก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคนใหม่จะเข้ามาดูก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับช่อง Rungfa พาเที่ยวนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย
เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้านะคะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยววัดมหาบุตรนะคะกับแม่ย่านาคนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย